สวัสดีครับ คนปากเมืองนะครับ เฮ้ย ได้ไปหันไหลเข้าใส่นะครับ คุณแอม อัจฉริยานะครับ ตี้เปิ้นแต่งเพลงหื้อนนทนนท์นะครับ ฮ้องเพลงเพราะขนาดเลย
ต้องการจะไป แต่ยังไงก็คงจะต้องลา
เอาละครับ แล้ววิญญาณแรปเปอร์ก็เข้าสิงเลย งงก่อ ก็คือในหัวมันจะมีอย่างลอยมาบอกว่า เฮ้ย ตรงนี้ใส่เนื้อได้นะ แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของเพลงอะ หลังฮุกรอบสองอะ สามารถใส่เนื้อได้ ก็คือท่อนนี้
ขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ ใครอยากฟังไปตามนะครับ จำนน นนทนนท์ครับ
เอาอะกาเนาะ อ๋อ นึกภาพออกก็ปอ ใส่ยาวก็บ่ได้ ว้าว ลิขสิทธิ์เหมือนกั๋นนะ อย่างแรกก๊อปเนื้อมาก่อนเลยนะครับ อ่านผ่อแล้วก็ดูจังหวะนะครับ เพื่อตี้จะอินในเพลงตวยนะครับ เอาเน่อ มาเน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมันเข้าทำนองกั๋นเนี่ย พอเอามานั่งเขียนใหม่นะครับ แป๋งเป๋นขีดๆ หรือหน่วยมนๆ เหมือนกลอนนะ จะได้ง่ายต่อก๋านใส่เนื้อนะครับ แต่ละท่อนใส่ได้กี่กำ บวกลบได้กี่กำเนี่ยครับ อย่างสีแดงๆ ตี้ผมวงไว้นะครับ เฮาต้องอู้เนื้อกี่เตื้ออะครับ มันก็จะจ้วยได้ครับ แล้วก็สีแดงๆ อันน้อยๆ นะครับ ต๋ามเนื้อเพลงนะ เขาจะฮ้องตวย เฮาก็ต้องแต่งหื้อเข้ากับเขานะครับ จะมีเสียงคอรัสฮ้องว่ายอมจำนนนะครับ แล้วก็อันนี้เป๋นเนื้อเพลงตี้แต่งออกมานะครับ ขีดๆ ค่าๆ เขียนๆ กระโวกกระวากเนื้อพ่องก็มีนะครับ ลองฮ้องผ่อก็เอาเปิงว่านะครับ เอาละครับ แล้วก็ใช้เวลาฮ้องกับเพลงนะครับ ลองมาฮ้องกับเพลงผ่อนะครับ
ก็ขอร้อง หื้อเตียวห่างออกมาเหียพ่องเต๊อะ
หื้อยอมก๋าน เปิ้นก็บอกเป๋นคำตอบ โอ้ย บ่ได้เรื่องเลย ไร้อารมณ์สิ้นดี เฮ้ย นึกออกแล้ว เฮามีน้องเขาตี้แป๋งห้องอัดอยู่นี่นะ นี่แหละครับ น้องก้า ซาวด์เอนจิเนียร์ ซาวด์เอดิเตอร์ ซาวด์สปาสเปซ สุดยอดเลยกะ สบายใจ๋ละ
ไม่ต้องเครียดนะ
โอเค
ลุยต่อไปเลย
ไม่ต้องเครียดอะ ก็คือเครียด
หัน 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 ไปเถียงเปิ้นแหน เอาแต่พ่องเต๊อะ
ไม่มีอะไรเครียด ไม่มีเมโลดี้ ไม่มีอะไร มา ลุย
แรกๆ นะครับ ก็อายเกรงๆ น้องเขาอยู่เลย แต่น้องเขามืออาชีพขนาดเลยครับ ทำหื้อแบบเนี้ยออกมาได้ดีเลยอะ
ครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถือว่าวันนี้มาปลดปล่อย โอเคนะ
โอ้ มันต่างกันเลยอะ มันมีโมโนโทนกับ
โอ้ อันนี้ก็ได้เนี่ย แรงๆ แบบเนี้ยชอบเลย
มีสปะสไตล์ก็ละกลายเป็นหมาน้อยขึ้นดอย
เป็นไง แค่ว่าเสร็จละ เดี๋ยวพี่โจรอเลย
เอาละครับ และในส่วนของเสียงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอวันถ่าย MV นะครับ วันถ่าย MV ก็มาถึงแล้วครับ เว้ยก่อ อันนี้มาถ่าย MV บ้านเปื้อนนะครับ เปื้อนเป๋นตากล้องหื้อครับ
ยังไม่ได้ถ่ายนะมั้ง
ก็บอกเป๋นคำตอบมาตั้งตี้ตา ครับ และอันนี้ก็เป๋นภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ ในก๋านแป๋ง MV นะครับ ถ้าอย่างใดมาปะกั๋นคลิปหน้านะครับ ปะตั๋วเต็มเลยครับ บ๊ายบาย